ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารัก รวันที่หนึ่ง หนึ่งธันวาคม สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวท้ายเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสองหกห้าสองหกห้า สามตัวหน้าครั้งที่สองศูนย์ห้าห้า สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองแปดศูนย์สองแปดศูนย์ สามตัวท้ายครั้งที่สอง ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสอง ก็ยินดีด้วยครับท่านยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยนะ เราไปชม แนวทางที่ผ่านครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี่ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วครับหกเจ็ดแปดเก้าครับท่านสรุปแล้ว สรุปแล้วผ่าน ผ่านเจ็ดนะท่านผ่านเจ็ดนะแนวทางใหม่นี้ผ่านเจ็ด ผ่านตัวเดียวเจ็ด อดีตที่แล้วก็ผ่านเก้า เจ้านี้ครับ สตางค์ดับล่างผ่านนะท่านเก้าหนึ่งนะ เก้าหนึ่งดับล่างแปดสรุปแล้วผ่าน ใบนี้ครับ โอ พี โอ พี ก็ผ่านนะท่านผ่าน เก้า เจ็ดนะเก้าเจ็ด ล่างขึ้นบนนะล่างขึ้นบน โอ พี ก็ยินดีด้วยครับท่านยินดีด้วยนะ ต่อไปครับเพลินใบนี้ก็เป็นแนวทางสิบหน่วยบน สอง สองสูตรชน สรุปแล้วผ่านเก้านะชนเก้าหนึ่ง สามหกสรุปแล้วผ่านเก้านะเจ้านี้ ไปต่อกันเจ้าเจ้านี้ครับท่านเจ้าฟ้าดารินและก็เจ้าคีเจ้าแก่และก็เจ้าลูจิเลตนากา สามเจ้านี้ครับชุนชุนศูนย์ ชุนศูนย์ครับนะสรุปแล้วผ่าน ชุนศูนย์ชุนเก้านะ ผ่าน ศูนย์เก้าเนาะ ผ่านศูนย์ผ่านเก้าอีกแล้วนะ ใบนี้ครับท่าน X เพน สิบหน่วยบนสี่ตัว เก้าเจ็ดสรุปแล้วผ่านเก้านะ ศูนย์เก้าเจ็ดผ่านเก้านะ เจ้า X เพน เจ้านี้ ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับ เทพบรรลือสุขันเทพดับบุญ ใบนี้หลุดนะ ผ่านหกหลุดเจ็ดนะหลุดไป ตัวหนึ่ง ผ่านตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่ง ต่อไปเจ้านี้ ฟ้าดาริน ฟ้าดารินนะท่านเก้าศูนย์สาม ผ่านเก้าผ่านศูนย์ครับท่านผ่านเก้าผ่านศูนย์ ผ่านสองตัว ร้อยสิบนะท่านศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด ต่อไปเจ้านี้ครับใบนี้พันข้าวเหนียวนะ สอนอบน สิบหน่วยบนผ่านเก้าสามพันเก้านะ ส่วนคู่สองตัวก็หลุดนะท่าน แต่ เจ้าพันข้าวเหนียวนะสิบหน่วยบนผ่านเก้านะ ก็ยินดีด้วยครับท่านนะยินดีกับท่านที่สอบผ่านด้วย ต่อไปครับใบนี้ แนวทางหลักร้อย สิบหน่วยบน สิบหน่วยบน หลักร้อยผ่านไหมเอ่ยเจ้ากัปตันผ่านเก้านะผ่านเก้า สิบหน่วยบน แปดเก้าก็ผ่านเก้านะ สูตรนี้หลุดนะท่านสามหลุดนะ ไปต่อกันเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็ขวน สามตัวต้นบน สรุปแล้วผ่านนะท่านเจ็ดศูนย์เก้านะเจ็ดศูนย์เก้าชุดสามตัวนะ เจ้าของแนวทางก็แบ่งหลายชุดผ่านชุดเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ด ต่อไปเจ้านี้ครับแนวทางหลักร้อยผ่านไม่เอ่ยผ่านนะท่านใบนี้ก็ผ่านนะ เก้าหกอดีตที่แล้วก็ผ่านเก้าแนวทางใหม่นี้ครับศูนย์สี่ก็ผ่านสี่ ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเรียวทันใจ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ แนวทางสิบหน่วยบนขวนผ่านไหมเอ่ย ผ่านเก้านะผ่านเก้า ผ่านเก้าสิบบน ศูนย์หลักร้อยนะ แปลกหลุดนะ ท่านผู้ชมที่จริงก็มีมากกว่านี้ครับนะแต่เอ็กมินก็แค่รวบรวมบางส่วนนะท่านมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมเป็นตัวอย่าง สิบหก ธันวา ใบนี้โกงนะท่านโคตดโบนเนาะโคตดโบนนะผ่านไม่เอ่ยผ่านเจ็ดศูนย์ ผ่านเก้าเจ็ดด้วยนะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด แล้วก็เก้าศูนย์ด้วยนะเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะท่าน ผ่านสามคู่เลย ไปต่อกันใบนี้ ครบล่าง เอ็ก เจ ใบนี้ก็ผ่านนะท่าน เจ็ด สี่เก้าหนึ่งสองสาม หกตัวขาดห้าหกนะ ก็ ผ่านสรุปแล้วผ่านเก้าหนึ่ง ผ่านครบนะท่านผ่านครบเก้าหนึ่ง ขาดห้ากับหก ใบนี้ครับสมมอนฮีโร่ แนวทาง สองตัวล่างสามตัว แนวทางสองตัวล่างเบรกสามตัวสรุปแล้วผ่านเก้านะเก้าหนึ่งผ่านเก้านะ ผ่านเก้านะ อดีต ที่แล้วก็ผ่านสี่ อดีตก่อนนะอดีต เก้าหนึ่งก็ผ่านเก้า ต่อไปเต็มล่างโรจิเล็กนากาเก้าหนึ่ง ศูนย์ผ่านนะท่านผ่านเต็มศูนย์นะ เจ้าโลจิเลตนากาเจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับท่านผู้ชมที่สอบผ่านด้วยครับท่าน ที่จริงก็มีมากกว่านี้ครับแต่เอมินก็แค่รวมๆบางส่วนมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็หลวนปู่ชายดับล่าง บี สอง ผ่านนะท่านดับเจ็ดผ่านนะเจ้าหลวนปู่ชาย แบ่งปันดับตัวเดียวดับเจ็ดตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล ท่านผู้ชมก็ ขอบคุณมากนะ
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน
ยินดีด้วยยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่าน
ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน